นิสัยคือสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ ครูดาวเดอะสตาร์ฮอร์รี่มาแล้วนะคะ สวัสดีผู้ที่เกิดลัคนาราศีมีนทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ถึง 20 มีนาคมสามารถดูได้นะคะ การแบ่งวันที่ราศีครูแบ่งแบบตะวันตกค่ะ สามารถที่จะดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ หรือเลือกเอาที่ตรงกับตัวท่านเองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งวันที่แบบไทยหรือว่าตะวันตกก็ตามแต่ เพราะว่านี่คือคลิปการอ่านไพ่โดยทั่วไป เราไม่ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีประเด็นในเรื่องราวของความรักนะคะ ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว ขอเลื่อนผ่านไปไม่ต้องดูค่ะ เดี๋ยวจะกลายเป็น mindset ที่มันไม่ดีนะคะ ดูไพ่ไว้เป็นแนวทางเท่านั้น เพราะว่าคนเรายังมีวันเดือนปีเกิดเป็นของตัวเอง มีดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้าณปัจจุบันนี้ ทำมุมกับดวงดาวในวันกำเนิดของเราด้วย ด้วยเป็นไกด์ไลน์ก็พอค่ะ ครูจะเปิดไพ่ในส่วนของคนมีคู่ก่อน แล้วก็ตามมาด้วยของคนโสดนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ ครูจะเปิดในฝั่งของคุณและฝั่งคนรักของคุณ เรื่องราวทั้งสองฝั่งสามารถที่จะสลับกันได้ด้วย เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ก็ต้องขออภัยมากๆเลย ที่ครู มาทำคลิปล่าช้าขออภัยขอโทษมากๆนะคะ ด้วยใจจริงของครูนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่10ใบค่ะ ก็มีการหยิบไพ่ติดมา2ใบด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวบางคนจะนับว่าเอ๊ะครูดาวหยิบกี่ใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูในส่วนของคนรักของคุณนะคะ สถานการณ์ของเขาเป็นอย่างไร ขอไพ่10ใบนะคะ ขอไพ่สรุป3ใบนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ราชาถือดาบ โอ้โห The Emperor นะคะ ราชินีถือถ้วย อัศวินถือถ้วย 10 ดาบ 6 ไม้เท้า 9 ไม้เท้า 3 เหรียญ Temperance และก็ The World นะคะ ไพ่ตัวตนคนรักของคุณได้เป็นไพ่ อัศวินถือดาบ 5 ไม้เท้า Devil 5 เหรียญ 2 ถ้วย 1 ถ้วย The High Priestess 4 ไม้เท้า 9 ถ้วยและ The Death มาทำไมล่ะเนี่ยนะ เอาละนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ ราชาถือดาบแล้วก็เป็น 10 ดาบนั่นหมายถึงคุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วที่จะ พาตัวเองไปสู่ความสุขนะคะปลดปล่อยตัวเองนะคะ เอาละนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณ นะชาวมีน ก็ต้องอ่านตามหน้าไพ่แล้วล่ะค่ะที่รักของครูคุณตัดสินใจที่จะอยู่เป็นโสดแล้วล่ะนะ จะอยู่มีความสุขด้วยตัวของคุณเองนะคะบางคู่บางคนที่อยู่ห่างไกลกันถึงต่างถิ่นแดนไกลนะคะก็ อาจจะนะคะมีแนวโน้มที่ว่า จะต้องแบบมาพูดมาคุยกันนะตกลงกันว่า จะเอาอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปถ้าหากว่านะคะ ตัดสินใจอะไรไม่ได้อาจจะมีนะคะกรณีของบางคนที่ต้องเดินทางมาพบมาเจอกันเพราะว่ามีไพ่6ไม้เท้าแล้วก็ ไพ่ อัศวินถือถ้วยนะคะที่จะต้องมาพบมาคุยมาพูดมาคุยมาตกลงกัน นะคะว่า สถานการณ์ทางด้านความรักความสัมพันธ์มันอาจจะมีแนวโน้มว่า นะต้องพักความสัมพันธ์กันไปแล้วแหละนะคะไปต่อกันไม่ได้แล้วอะไรทำนองแบบนี้นะคะ อีกนัยยะกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นคู่รัก บางคู่บางคนจบความสัมพันธ์กันแบบคู่รักแล้วก็จะได้แต่งงานกัน ก็มีนะคะว่า มีไพ่ The World อยู่ตรงนี้แล้วก็มีไพ่6ไม้เท้านะคะ อัศวินถือถ้วยแล้วก็3เหรียญนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าไพ่แบบนี้เลยนะคะไพ่ Temperance มาบอกว่าสถานการณ์มันเปลี่ยน ก็อย่างที่บอกว่าเปลี่ยนจากคู่รักมาเป็นสามีภรรยากันนะคะใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนแบบเขาเรียกว่า เปลี่ยนสถานภาพจากเป็นแฟนก็มาเป็นนะคะคู่สามีภรรยากันก็มีนะคะ แต่ พลังงานที่ครูได้อ่านไพ่มันจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนไปแบบ เป็นราชาถือดาบที่เป็นไพ่ตัวตนของคุณแล้วก็เป็น The Emperor นะคะ คือรักเกียรติรักศักดิ์ศรีนะคะ รัก ที่จะต้อง นำพาตัวเองไปสู่ความสุขเนี่ยเป็น The World นะคะ ตรงนี้นะคะเจ็บมาเยอะแล้วพอแล้วแหละ พอละ9ไม้เท้าแล้วก็10ดาบบอกกับคุณพอละจบดีกว่านะคะ อะไรที่ทำให้คุณนะคะ เจ็บปวดคุณพอแล้วแหละพอแล้วนะคะจะมุ่งหน้า ไปรับผิดชอบชีวิตของตัวเองเป็น The Emperor แล้วก็นะคะกลับไปรักตัวเองเป็นราชินีถือถ้วยแล้วก็นำพาชีวิตของตัวเองนะคะเปลี่ยนแปลงไปเป็น The Temperance เป็น6ไม้เท้า ไปสู่ นะคะความสุขและ6ไม้เท้านี่หมายถึงอะไรเห็น ช่อมะกอกตรงนี้ไหม เอาล่ะคุณคิดว่าถ้าคุณเดินออกไปแล้วนะคะจากความสัมพันธ์กับคนรักของคุณยังไงยังไงคุณก็มีความเชื่อว่ามีคนที่ใช่รอคนอยู่ในปลายทางข้างหน้าเนี่ยช่อมะกอกตั้ง สองช่อใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ เอาล่ะมาดูทางด้านสถานการณ์คนรักของคุณนะคะ แหมนะไพ่ตัวตนของเขาเป็นไพ่อัศวินถือนะ ดาบ มาพร้อมกับตัวเจ้าดีวิลนะคะอารมณ์ของเขานี่แบบ นะพร้อมไฟเลยเป็น5ไม้เท้า ไฟที่จะจบความสัมพันธ์เป็น The Death และเป็น2ถ้วยที่มันเป็นแบบนี้นะคะอารมณ์ของเขาค่อนข้างที่จะบอดจอยนะคะถ้าเขาจะจบความสัมพันธ์กับคุณไปมันเหมือนกับว่า เขาจะต้องแบบ เหมือนคล้ายๆแบบ อะไรที่ไม่ดีขุดมาพูดกันหมดเลยสาดเสียเทเสียนะอะไรที่แบบ ไม่ได้ดั่งใจเขาเขาจะผุดขึ้นมาพูดนะคะซึ่งอารมณ์ของเขามันไม่นิ่งอ่ะเป็น The High Priestess นะคะ ที่อยู่ตรงนี้แล้วก็อาจจะเป็นเพราะเขา น้อยอกน้อยใจเขาอาจจะไม่คาดคิดคาดฝันนะคะว่า เรื่องราวนะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขามาถึงจุดที่จะต้อง นำพากันมาจบความสัมพันธ์กันนะคะ อีกในยะของกรณีของบางคู่บางคนครูต้องบอกว่า เขาอาจจะดูแบบอารมณ์ร้อนแต่ว่ามันมีไพ่ของนะคะตัวเจ้า Devil และ The High Priestess อยู่ตรงนี้นะ มันยังคง นะคะ มีความผูกพัน อยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ถึงแม้ว่าจะจบความสัมพันธ์กันไปเขาจะบอกเลิกบอกอะไรกับคุณ นี่ไพ่หนึ่งถ้วยก็บอก เนี่ย คือ ดวงจิตของเขาอะยังผูกพันอยู่กับเราอยู่เลยยังผูกพันอยู่กับคุณอยู่เลยนะคะฉะนั้นการที่เขาเลือกที่จะตัดสินใจนะคะจบความสัมพันธ์กับคุณนะคะอะไรก็ตามแต่นะคะ มันเหมือนการประชดอะ <laughs> เดี๋ยวก็กลับมาหากันใหม่เดี๋ยวก็กลับมาพูดกลับมาเคลียร์กันดีกว่าอะไรเงี้ยมันเหมือนคล้ายๆกับว่า อ่ะบอกเลิกกันไปก่อนแล้วสุดท้ายก็นั่งรออยู่เนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันใหม่มันเหมือนกับว่าเหตุการณ์เนี้ยนะคะระหว่างคุณกับคนรักของคุณนะมันเคยเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็นะคะเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันได้อีกอะไรทำนองแบบนั้นง้อๆนะคะงอนๆกันอยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกัน ไพ่สรุปจะว่ายังไงนะ เป็น8ดาบ ราชาถือเหรียญแล้วก็ The Chariot นะคะ ในกรณีของบางคู่บางคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลกันนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะต้องแบบห่างกันสักพักนึงนะคะ ไม่ค่อยได้พูดได้คุยกัน กับคนที่อยู่ใกล้กันนะคะ ก็อาจจะมีท่าทีที่แข็งนะคะ อาจจะมีอะไรที่เหมือนกับว่า ห่างกันสักพักนึงไม่อยากพูดไม่อยากคุยไม่อยากจะ อห่อหมกอะไรกันแล้วนะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆกันไปแล้วก็เหมือนกับปล่อยเวลาไปและเพื่ออะไรคะเหมือนปล่อยให้อารมณ์มันดีขึ้นเย็นลงนะคะ ให้คุณกับคนรักของคุณได้มีช่วงเวลาที่แบบเหมือนเป็นช่องว่างและได้ กลับไปคิดกลับไปทบทวนนะคะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวชาริออตมาบอกว่านะคะให้คุณเข้มแข็งเข้าไว้แล้วก็เดินไปข้างหน้าแต่ The Chariot มีนัยยะอย่างหนึ่งก็คือ ข้างหน้าจะฉาบด้วยความเข้มแข็งแต่ข้างในมันแบบอ่อนอะนะคะและราชาถือเหรียญก็มาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะต่างฝ่ายต่างเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเป็นต่อ ไม่ได้เป็นรองในความสัมพันธ์นะคะตัวคุณก็มีความมั่นใจว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองตัวเขาก็มีความมั่นใจว่าเดี๋ยวก็กลับมาง้อเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันได้อะไรทำนองแบบนั้นนะคะ ก็หวังว่านะคะช่วงเวลานี้ก็ ต้องแบบ อาจจะต้องให้เวลากับตัวคุณและคนรักของคุณนะได้มีจังหวะช่วงเวลาหายใจหายคอกันนะคะอย่าพึ่งนะคะที่จะสร้างประเด็นอะไรกันขึ้นมานะคะถ้ามีประเด็นอะไรกันก็ต้องใจร่มๆใจเย็นๆเข้าไว้นะที่รักของครูเพราะว่า อารมณ์นะคะเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุ อย่างดีเลยล่ะที่จะก่อม็อบก่อประเด็น ให้ปังปีนาศนะคะ ให้ปังปีนาศเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรกันกับคุณนะคะ ขอไพ่3ใบค่ะ จักรวาลบอกเป็น8ดาบ ราชินีถือถ้วยและ1เหรียญโอ้โห แหมจักรวาลนี่เป็นเหมือนคนรักของคุณเลย จักรวาลก็บอกว่า เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกัน <laughs> เพราะว่ามีความรักอยู่ในนั้นนะคะครูหัวเราะก็คือแบบ นะจักรวาลเนี่ย คือคุณกับคนรักของคุณน่ะ ถูกร้อยรักผูกมัดกันด้วยความรัก ด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึกนะคะ และเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันใหม่นะคะฉะนั้นเอาละนะคะ การกลับมาคืนดีกันครั้งนี้ จะต้องเป็น1เหรียญ จะต้องเป็นราชินีถือถ้วยก็คือ รักกันให้อภัยกันอย่างแท้จริงพร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆนะครูย้ำสิ่งดีๆ <laughs> ย้ำนะเพื่อตอกย้ำในจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย1เหรียญ ให้สิ่งดีๆกัน ให้สิ่งดีๆให้อภัยกันเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดละที่จะทำได้ก็คือให้อภัย นะคะให้เกียรติกัน ให้ความเคารพ ให้ความนับถือกัน นะคะ คือบางทีนะอารมณ์อ่ะ มันจะขาดความเคารพขาดความนับถือกัน นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบเวลาที่ทะเลาะกันเนาะมีอารมณ์ห่วงอารมณ์ ของขึ้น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  แล้วจะพูดอะไรออกมาหมดเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างหลุดออกมาหมดเลยนะคะ นะเป็นวัวเป็นควายเป็นอะไรไม่รู้ออกมานะคะ เป็นบ๊อบบี้เป็น ตัวมินิเจอร์อะไรนะ ออกมาหมดเลยนะคะที่รักของครูครูไม่อยากให้คุณเครียดครูก็อยากนะหาคำพูดอะไรออกมาให้คุณได้แบบนะมีมุกขำๆออกมาบ้างนะคะ เพื่อให้คุณได้ไม่ซีเรียสจนเกินไปเพื่อ คืออารมณ์ที่คู่คุณสามารถที่จะทำอะไรออกมาได้หมดเลย และมันไม่ใช่สิ่งที่ดี นะคะฉะนั้นการให้อภัยคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่ามันจะได้ ดับคำพูดเหล่านั้นน่ะ ให้มันตายให้มันสนิทไปเลยกลบไปเลยนะคะแล้วใช้คำพูดใหม่ๆนะคะเข้ามาบอกกันว่าขอโทษนะ ผมรักคุณนะฉันรักคุณนะ ขอโทษมากๆขอโทษจริงๆขอโทษด้วยหัวใจของฉันที่ฉันรักคุณอยู่ตอนนี้ แล้วก็จับมือกัน นะจับมือนี่คือการสัมผัสการจับมือนะคะ เดี๋ยวครูให้ดูจับกันแน่นๆจับกันแน่นๆนะคะไม่อย่าจับกันแบบหลวมๆแผ่วเบาจับกันแน่นๆนะรักรักนะรักนะ รักนะที่รักนะคะบอกอย่างเงี้ยบอกอย่างเงี้ย คือถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกออกไปนะคะ เนี่ย มันคือแบบ feeling มันคือ action มันคือ emotion ทุกสิ่งอย่างนะคะและมันเป็นคลื่น ให้เขานะคะได้รับคลื่นพลังงานด้วยความรักที่ความจริงใจของเราให้มากที่สุด นะคะ แล้วก็ค่อยๆคลายผ่อนคลายมือผ่อนคลายมือนะคะแล้วก็โอบกอดนะคะตบเบาๆนะคะ ลูบไล้อย่างเบาๆแผ่วเบาแผ่วเบา เหมือนเรากล่อมลูกนอนนะคะกล่อมหลานนอนเป็นอารมณ์ประมาณแบบนั้น นะคะให้หนักแน่นมั่นคงแล้วก็แผ่วเบานี่คือเทคนิคของครูเพื่อที่อะไรให้ไปเจาะที่สมอง ไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่แบบว่าพูดกันเล่นๆนะที่รักของครูครูกำลังให้สอนให้คุณโปรแกรม สมองของคุณและสมองคนรักของคุณนะคะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งลองไปปรับใช้กันดูนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องครูดาวเดอะสตาร์โฮรารีด้วยดีเสมอมานะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆจะได้ติดตามกันได้ทันนะคะและถ้าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครู ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์ไทยวิชาเลข7ตัว9ฐานและพยากรศาสตร์ไพ่ทาโร่ก็ติดต่อนะคะข้างล่างมีลิงก์ไลน์นะคะลิงก์เว็บ star360.net ที่จะไปติดต่อดูดวงส่วนตัวกับครูนะคะข้างล่างคอมเมนต์นี้ก็จะมีนะคะแล้วก็ต่อจากคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของคนโสดแล้วก็อย่าลืมนะคะดูท้ายคลิปตรงนี้ด้วยนะคะต่อจากคลิปของครูด้วยว่า เป็นการที่จะได้ติดต่อกับครูนะช่องทางการติดต่อของครูเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อดูดวงส่วนตัวกับครูนะคะตรงคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นครูปักหมุดลิงก์ไลน์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็คลิกไปที่ลิงก์ไลน์นั้นก็สามารถที่จะติดต่อดูดวงส่วนตัวกับครูได้โดยตรงเลยนะคะหรือว่าจะคลิกไปที่ star360.net นะคะ ก็จะเข้าไปสู่หน้าเว็บของดวง360ที่จะสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวกับครูโดยที่ไม่เปิดเผยตัวตนของคุณก็ได้นะคะจะมีในส่วนของวันที่และเวลาให้ทุกท่านนะคะได้ติดต่อดูดวงกับครูได้เวลาที่ครูออนในเว็บดวง360หรือโหลดแอปนะคะดวง360มาดูดวงกับครูได้ฝากติดตามนะคะเพจ Facebook ของครูด้วยนะคะ ในเพจของครูนะคะก็จะเป็นประวัติในเรื่องราวของการเรียนการสอนของครูและเป็นคลิปที่ให้สาระความรู้กับทุกท่านในเรื่องของโหราศาสตร์หรือบทความเรื่องทั่วไปนะคะให้ทุกท่านได้ไปติดตามเรื่องราวของครูได้นะคะก็ฝากติดตามเพจ Facebook ของครูด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ มาต่อกันค่ะในคลิปของคนโสด3โสดกันนะคะมาดูกันค่ะว่า โสดแรกนะคะโสดแบบมีคนคุยจะเป็นจังหวะเวลาช่วงเวลาที่ดีของคุณไหมที่จะไปเปิดเผยความรู้สึกความในใจกับคนที่คุณไปแอบรักแอบชอบอยู่นะคะ ขอไพ่5ใบค่ะ ขอไพ่สรุป3ใบนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ Judgment นะ8เหรียญ Devil และ The Hierophant นะคะโอ้โหไพ่สรุปเป็น The Fool นะคะเด็กถือถ้วยแล้วก็ Hangman นะคะ อยากให้ไพ่ชุดนี้เป็นของคนโสดที่2จังเลยนะคะ ก็คือว่า ไปพูดความในใจของคุณได้เลยนะคะ แต่ว่าคุณต้องบอกนะนี่คือการส่งสัญญาณนะคะ จาก Angel นะไปบอกได้เลยนะคะ เปิดเผยความรู้สึกความในใจของคุณได้เลย ที่คุณแอบรักแอบชอบลุ่มหลงมานานนะคะ แต่ว่ามันต้องเป็นไปอย่างช้าๆนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทำอะไรให้มันถูกต้องซื่อสัตย์นะคะ นะคะ แล้วก็ มันก็จะดำเนินไปเรื่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ ฉะนั้นนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่าแบบ ทำอะไรที่เขาเรียกว่าผิดศีลธรรม นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นอะไรที่จะต้อง เขาเรียกว่าเหมือนคนที่ศีลเสมอกันน่ะอะไรที่มันตรงกันกับเขาที่เขาเป็นอยู่นะคะ พลังงานของเขากับคุณจะเชื่อมโยงถึงกันนะคะ เนี่ย แล้วก็ปล่อยให้เป็นอิสระ นะคะ อย่าเพิ่งผูกมัดอะไรกันมากมาย เป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ดี แล้วก็ อีกยาวนาน เป็นแฮงแมนด้วยก็คือว่า ล่ะ เมื่อคุณเริ่มต้น คุณก็ต้องยอมรับแล้วว่าคุณจะต้องเอาพาตัวเองไปผูกมัด กับอะไรนะคะ ก็นะ ที่ไหนมีความรักที่นั่นก็คือสวนสนุกดีๆนี่เองนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนรถไฟเหาะ มันก็จะมีเวฟ มีเวฟนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย มันก็จะมีคลื่นอยู่อย่างนั้น คุณก็จะได้นะคะ นำพาตัวเองไปสู่รถไฟเหาะอีกครั้งหนึ่งนะคะ รถไฟฟ้า มาหารักเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอามาดูกันในส่วนของคนโสดที่2นะคะ ขอไพ่5ใบนะคะ เป็นจังหวะเวลาที่ดีของคุณไหมที่จะกลับไปคืนดีกับคนรักเก่าหรือว่า นะคะ มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการคืนดีกันไหมนะคะ ขอไพ่สรุป3ใบค่ะ ไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่7เหรียญ The Magician อัศวินถือไม้เท้า The Lover โอ้ The World นะคะ The World บอกว่าอะไร ก็ต้องมาขอยืนยันจากไพ่สรุปนิดนึง เด็กถือไม้เท้า7 เอาว้าว 7 ดาบ แล้วก็ The Empress เอาละนะคะ จังหวะเวลานี้นะคะ คุณสามารถที่จะไปพูดไปคุยนะคะ กับคนรักของคุณได้เลยนะคะ ไปบอกกับเขาเลยว่า เราอยากกลับมาคืนดีกันนะ นะ อยากกลับมาเป็นดังเดิมนะ ให้มีความสุขนะคะ เพราะว่าขาดเธอไปขาดคุณไปหัวใจมันไร้รัก มันอยู่ต่อไปไม่ได้ <laughs> อยากทำอะไรสิ่งดีๆให้กันและกัน ดูครูดาวสิ อ๋อหมั่นไส้ตัวครูดาวเองจังเลย เอาละนะคะ เนี่ยมันจะดำเนินต่อไปแต่ว่า มันจะเป็นอะไรที่แบบ มีช่องว่าง นะคะ มีช่องว่างค่อยเป็นค่อยไป มันไม่ได้เคิงกับว่ากลับมาคืนดีกันแล้วแล้วแบบสวีวี่วีกันเลย ไม่ได้เป็นแบบนั้นที่รักของครูนะคะ อาจจะเป็นอะไรที่เราจะต้องแบบ เหมือนกลับมาเรียนรู้กันใหม่นะเหมือนมาเปิดหนังสือเล่มเดิมแต่นะคะ ในบทบาทใหม่ นะคะในบทบาทใหม่นะคะ มีสีสันตัดต่อบทใหม่นะคะ นะคะใช้คำพูดแบบใหม่ skill ไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรนะคะแล้วก็อาจจะต้องพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงไปปรับมุมมองนะคะเพื่อให้ความรักได้ความรักที่ดีนะคะที่ เรียกว่าความรักในอุดมคติละกันที่คุณต้องการนะคะลองโยนหินถามทางคุณดูนะคะแต่ว่ามันต้องเป็นเทคนิคเดี๋ยวครูให้ดูไพ่ใบนี้ The Magician ที่ขึ้นมาเนี่ย ต้องเป็นเขาเรียกว่ามีไหวพริบปฏิภาณต้องพลิกแพลงนะที่รักของครูทำอะไรเหมือนเดิมๆก็จะไม่ค่อย work นะคะ มาดูสำหรับโสดที่3กันโสดที่ไม่ได้มีรักเก่าไม่ได้มีใครใหม่แต่อยากรู้ว่า จะมีใครเข้ามาไหมนะคะ ขอไพ่5ใบค่ะ ขอไพ่ไม่ใช่พุ้ย <laughs> ขอไพ่สรุป3ใบนะโอ้โหจะรีบพูดไปไหนครูดาวเนี่ย ไพ่ตัวตนของคุณเป็นไพ่ Justice 2ดาบ5ดาบ3ถ้วยแล้วก็6เหรียญโอ้โหอะอย่างนี้ อะไรนี่ ไพ่สรุปเป็น5เหรียญ4เหรียญแล้วก็4ไม้เท้าโอเค อยู่กับตัวเองไปก่อน <laughs> อยู่กับตัวเองไปก่อนมีคนเข้ามาแหละแต่เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันนะคะไม่เหมาะกับ คือไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆแนวความคิดทัศนคติอะไรต่างๆมันไม่ค่อยจะนะคะเป็นคลื่นเดียวกับคุณนะไปกันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เหมาะกับการเป็นเพื่อนฝูงกันมากกว่านะคะแล้วก็เนี่ย นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะดูท่าทางว่า ถ้าหากนะคะเข้ามา ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะณตอนนี้ณเวลานี้เหมือนเขานำพาอะไรไม่รู้ความวุ่นวายอะไรไม่รู้นะคะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า คนคนนั้นเขายังมีอะไรที่เป็นประเด็นนะกับตัวเขาอยู่เช่นอาจยังจะคุยกับคนหลายๆคนอยู่หรือว่า ยังไม่ลืมรักเก่ายังเคลียร์รักเก่าไม่ดีอะไรเงี้ยพอเข้ามาในชีวิตของคุณมันก็กลายเป็นอะไรที่แบบมันเหมือนแบบ มันหมอแม่นมันโมแมนเด้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ใช่นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยมันไม่ใช่ความพร้อมมันเหมือนกับไปกันไปกันอย่างเงี้ยคุยกันเป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วก็มีอะไรที่ยึดติดกันไว้อยู่อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะฉะนั้นนะคะไปเรื่อยๆของคุณไปก่อนเพราะว่า นะมันยังอาจจะเป็นอะไรที่แบบ เหมาะกับการที่เป็นเพื่อนกันอันนั้นยังไม่ได้แบบ เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์แล้วแหมจะใช่เป็นความรักนะคะแบบคนรักซะเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรกันกับคุณนะคะ จักรวาลบอกว่า2ถ้วยนะคะอัศวินถือ ถ้วยแล้วก็3ถ้วยโอ้โห สุดยอดเลยนะคะ จักรวาลบอกกับคุณว่า นะ คือ คนที่นะคะจะเข้ามาเป็น คนรักของคุณบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ไม่ไกลจากตัวคุณเลยอาจจะอยู่ใกล้ๆนะคะอาจจะอยู่ในที่ทำงานอาจจะอยู่ในโลกโซเชียลของคุณอาจจะอยู่ในความคิดของคุณอาจจะเป็นเพื่อนเป็นฝูงกับคุณก็ได้นะคะเนี่ยคนที่เป็นคู่ของคุณน่ะ ที่เขาเข้ามา อาจจะแฝงตัวมาเป็นคนที่ใกล้ชิด นะคะกับตัวคุณก็ได้และที่สำคัญที่สุดก็คือ ดูท่าทางว่า คนที่คุณปรารถนานะคะคนที่คุณรักคุณชอบนะคะ อาจจะต้องนะคะ เข้าหา คุณต้องเข้าหามีมนุษยสัมพันธ์ก่อนนี่คือการเข้าหานี่ก็คือการเข้าหานี่คือการเข้าหาเข้าหาหมดเลยเดินไปหา <laughs> นะแต่ไม่ใช่วิ่งตามนะที่รักของครูเนี่ยนี่ก็คือการเข้าหานี่ก็คือการเข้าหาคือเข้าหาคืออะไรคือการสื่อสารออกไป take action ออกไปไม่ว่าจะเป็นนะคะ คำพูดการกระทำของคุณคุณต้อง ครูจะช่วยให้คุณโปรแกรมสมองโปรแกรมจิตของคุณ คุณต้องสร้างมันขึ้นมาก่อนการเข้าหาคุณต้องสร้างพลังแห่งความรักขึ้นมาก่อน การที่คุณจะมีความรักได้การที่คุณจะมีคนมารักได้การที่คุณจะไปหาใครนะคะจะไปดูใครแล้วให้เกิดเป็นเรื่องราวของความรักคุณเองต้องมีอะไรก่อน มีอะไรก่อน มีความรักก่อนนะคะความรักเอ้าครูหนูจะหาจากที่ไหนหนูความรักหนูมีแฟนได้ยังไงเมื่อหนูยังไม่มีใครนะคะ ก็ต้องให้ตัวเองนะคะ มีคนรักก่อนมีความรักก่อนในจิตใจของคุณไงโปรแกรมเข้าไปในสมองของคุณให้เป็นดำดิ่งลงสู่จิตใต้สำนึกว่าคุณมีแล้วไง คุณมีความรักที่ดีแล้วคุณมีคนรักแบบนี้แบบนี้แบบนี้เรียบร้อยแล้วคุณมีแล้วเขารักคุณมากคุณรักเขามากก็รักหลงรักอยู่อย่างนั้นนะคะสร้างอารมณ์พ่วงแห่งความรักขึ้นมา จะไปอินในเรื่องราวของความรัก จากละครเรื่องไหนก็ได้แต่อย่าให้มันดราม่านะเป็น ละครของ พี่อ้อยพี่ฉอดไม่ได้นะคะ ครูห้ามเลย ห้ามดูความรักนะคะ อารมณ์ประมาณความรักแบบนั้นมันเป็นความรักที่เป็นพลังงานด้านลบนะคะ จะดูเพื่อความบันเทิงอะไรก็ตามแต่แต่สำหรับครูครูต้องบอกว่า <laughs> ผ่านค่ะไปดูความรักที่มันสมหวังไปดูความรักที่มันกุ๊กกิ๊กนะคะไม่ใช่ละครดราม่าที่แบบ โอ้โหสวิงเหลือเกินไม่ได้คลื่นพลังงานมันไม่ได้ค่ะที่รักของครูนะคะ ดังนั้นนะคะดูความรักที่มันสมหวังดูความรักที่มันกุ๊กกิ๊กหวานแหวว happy ending นะคะเป็นเรื่องราวความรักที่ดีงามมันมีซีรีส์จีนซีรีส์หนึ่งที่ นางเอกชื่ออะไรเนาะที่หน้าสวยๆอ่ะ คู่กับพระเอกหยางหยางอ่ะ นะคะเป็นความรักที่แบบซีรีส์จีนส่วนมากซีรีส์จีนจะให้บทบาทพระเอกเนี่ยเป็นคนที่ปกป้องนางเอกดูแลนางเอกใส่ใจนางเอกนะคะ คือเป็นพระเอก อะที่ไม่ได้ร้ายเหมือนพระเอกหนังไทยที่จะต้องตบจูบตบจูบไม่ได้ที่แบบจะต้องมาแบบเบี่ยงวีนอะไรกันก่อนอ๋อ ไม่สร้างสรรค์ นะพระเอกที่คอยปกป้องนางเอกอยู่ตลอดเวลานะคะและนางเอกก็ได้รับความรักจากพระเอกนะพระเอกจะคอยปกป้องดูแลอย่างดีอะไรอารมณ์ประมาณแบบนั้นและความรักสมหวัง happy ending ด้วยนะคะฉะนั้นนะคะ ไปสร้างความ in love ในหัวใจของคุณก่อนให้พลังงานนะคะความรักอยู่ในหัวใจของคุณก่อนเมื่อคุณมี อยู่ในหัวใจแล้ว ทำไมคุณจะไม่มีความรักจริงๆล่ะ แบบนี้แหละค่ะ นะคะก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องครูดาวเดอะสตาร์โฮโรรี่ด้วยดีเสมอมานะคะและถ้าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครูไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์ไทยวิชาเลข7ตัว9ฐานนะคะและพยากรณ์ศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะก็สามารถที่จะดูข้างล่างนะคะตรงคอมเมนต์มีลิงก์ไลน์นะคะหรือว่าลิงก์เว็บดวงนะคะของเว็บ star360.net หรือว่าโหลดแอปดวง360เพื่อติดต่อดูดวงส่วนตัวกับครูก็ได้นะคะและ ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรักขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้โชคดีขอให้มีความสุขนะคะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย